สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ต้อมเอาสูตรซาลาเปาไส้ครีมคัสตาร์ดมาฝากนะเจ้า เป๋นสูตรแป้งหมัก ใผหาซื้อแป้งกิเลนเหลืองบ่ได้นะเจ้า จะต้องใจ๊สูตรนี้เจ้า นวดบ่เมินนะเจ้า แป้งซาลาเปาเนียนขนาดเลย แล้วก็นุ่มฟูน่ากิ๋นสุดๆ เลยเจ้า อัตราส่วนผสมของไส้ครีมคัสตาร์ดเนี่ย แม่ต้อมลงไว้ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ในคอมเมนต์นะเจ้า ก่อนอื่นเฮาจะตี๋ไข่กับน้ำตาลทรายหื้อเข้ากั๋นก่อนเจ้า ระหว่างนี้ตั้งหม้อน้ำ ต้มน้ำหื้อฮ้อนเตรียมไว้ก่อนนะเจ้า พอน้ำตาลละลายดีแล้ว ก็เติมส่วนผสมตี้เหลือลงไปนะเจ้า ยกเว้นเนยจืด เฮาจะเอาไว้ใส่ทีหลัง ก็จะมีนมสดนะเจ้า เกลือป่น แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด แล้วก็กลิ่นวานิลาเจ้า ตี๋ส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า แล้วก็กรองด้วยกระชอนต๋าละเอียดนะเจ้า เพื่อหื้อเนื้อครีมคัสตาร์ดของเฮาเนื้อเนียนงามน่ากิ๋นนะเจ้า พอกรองเสร็จแล้วก็ยกขึ้นไปตั้งซ้อนบนหม้อน้ำฮ้อนตี้เฮาต้มไว้ได้เลยเจ้า เปิดไฟก๋างค่อนไฟอ่อนนะเจ้า กนไปเรื่อยๆ จ๋นกว่าเนื้อครีมจะข้นขึ้นนะเจ้า แม่ต้อมกนมาประมาณ 5 นาที ก็ข้นประมาณนี้ ใส่เนยจืดลงไปนะเจ้า แล้วก็กนต่อ กนจ๋นครีมคัสตาร์ดของเฮาร่อนขึ้นมาอย่างอี้นะเจ้า เฮาก็จะยกขึ้นมาพักไว้หื้อเย็น แม่ต้อมตักใส่ถ้วยแล้วก็เอาแรปคลุมไว้อย่างอี้นะเจ้า เพื่อบ่หื้อโดนอากาศ เอาไปแจ้ตู้เย็นไว้อย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะเจ้า หื้อเซ็ตตั๋ว ส่วนไส้หมูสับเห็ดหอมเนี่ย แม่ต้อมแปะลิงก์สูตรไว้หื้อแล้วนะเจ้า แม่ต้อมจะต้องนวดแป้งซาลาเปาวันพูกแล้วนะเจ้า เพราะว่าวันนี้ฝนตกหนัก อากาศจะอี้นะเจ้า แป้งซาลาเปาบ่ขึ้นเจ้า วันนี้ฝนบ่ตกนะเจ้า เฮามาเริ่มทำแป้งซาลาเปากั๋นเลย ก่อนอื่นเฮาจะทำแป้งเจื๊อก่อนนะเจ้า ร่อนแป้งเค้กตราบัวแดง 375 กรัม แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ยีสต์แห้ง แล้วก็น้ำสะอาด ต๋ามอัตราส่วนนี้เลยนะเจ้า คนแล้วก็นวดส่วนผสมหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า แม่ต้อมใจ๊เวลานวดประมาณ 5 นาทีนะเจ้า ส่วนผสมก็เข้ากั๋นดี เอาผ้าคลุมปิดไว้ แล้วก็พักแป้งไว้ 40 นาทีเจ้า พอครบเวลา 40 นาทีแล้ว เฮาก็ผสมแป้งซาลาเปาต่อนะเจ้า เฮาจะร่อนแป้งบัวแดง 150 กรัม กับผงฟู 2 ช้อนชา ร่อนใส่ลงไปผสมกับแป้งเจื๊อของเฮาได้เลยนะเจ้า ใส่เกลือป่น 1 ช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 150 กรัม น้ำสะอาด 40 มล. น้ำมันถั่วเหลือง 4 ช้อนโต๊ะนะเจ้า หลังจากนั้นก็นวดหื้อแป้งเนียนเข้ากั๋นเลยเจ้า แม่ต้อมใจ๊เวลานวดบ่เถิง 30 นาทีนะเจ้า แป้งก็เนียนดีแล้วเจ้า นวดง่ายขนาดเลย ตัดแบ่งแป้งเป๋นก้อนนะเจ้า ก้อนละ 30 กรัม เฮาจะโรยแป้งบัวแดงลงบนถาดหน่อยนึ่งนะเจ้า กั๋นบ่หื้อแป้งซาลาเปาติดถาด นวดแล้วก็คลึงแป้งหื้อเป๋นก้อนกลมๆ เตรียมไว้เลยนะเจ้า หาผ้ามาคลุมไว้นะเจ้า ป้องกั๋นบ่หื้อแป้งมันแห้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด สี่ 32 32 ลูก ขั้นตอนต่อไปเฮาจะคลึงแป้งแล้วก็ห่อไส้ครีมคัสตาร์ดนะเจ้า กดแป้งหื้อแบน แล้วก็คลึงขอบหื้อบางนะเจ้า เว้นตรงก๋างไว้ ตรงก๋างจะต้องหนาๆ ไว้นะเจ้า แม่ต้อมเกยถามป้อน้องแฝดว่า เยียะหยังเฮาต้องละตรงก๋างไว้หื้อมันหนานะเจ้า ป้อน้องแฝดบอกว่าซาลาเปาจะได้บ่แตกนะเจ้า เพราะว่าเวลาเฮานึ่งซาลาเปาเนี่ย ไส้ครีมตี้อยู่ตังในมันจะพองตั๋วขึ้นมา แล้วก็ดันแป้งขึ้นมาตวยนะเจ้า ไส้ครีมสูตรนี้น้ำหนักรวม 550 กรัม ปั้นลูกละ 20 กรัมนะเจ้า เฮาก็จะได้ไส้ครีมคัสตาร์ดตึงหมด 27 ถึง 28 ลูกนะเจ้า เอาไส้ครีมคัสตาร์ดของเฮาวางลงบนแป้งนะเจ้า แล้วก็จับจีบ หลังจากนั้นก็คว่ำลง แล้วก็จัดรูปทรงหื้อมันกลมๆ นะเจ้า วางซาลาเปาลงบนกระดาษ แม่ต้อมใจ๊ถ้วยคัพเค้กกระดาษขนาด 2816 นะเจ้า อาจจะใหญ่ไปหน้อยนึ่งนะเจ้า วางซาลาเปาลงบนซึ้งนะเจ้า แล้วก็เอาผ้าคลุมปิดไว้ เฮาจะพักไว้ 1 ชั่วโมงกับแหม 40 นาทีเจ้า สำหรับซาลาเปาไส้หมูสับเนี่ย เฮาสามารถคลึงแป้งหื้อบางเสมอกั๋นทั่วทั้งแผ่นเลยนะเจ้า ตักไส้หมูสับใส่ลูกละ 30 กรัม จับจีบแล้วก็วางลงบนกระดาษเหมือนเดิมนะเจ้า แล้วเฮาก็จะพักไว้ 1 ชั่วโมง 40 นาทีเหมือนกั๋นเจ้า พอใก้จะครบเวลาแล้วนะเจ้า หื้อเฮาตั้งน้ำหม้อนึ่งหื้อเดือดไว้ก่อนเลย ใส่น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะนะเจ้า มันจะจ้วยหื้อแป้งซาลาเปาขาว แม่ต้อมจะใจ๊ผ้าขาวบางนะเจ้า คลุมฝาหม้อนึ่งไว้เพื่อป้องกั๋นบ่หื้อไอน้ำเนี่ยหยดใส่ซาลาเปานะเจ้า เฮาพักซาลาเปาครบเวลาแล้วนะเจ้า น้ำก็เดือดพอดี เอาซาลาเปาขึ้นนึ่งได้เลยเจ้า นึ่งไฟแฮง 10 นาทีนะเจ้า ครบเวลาแล้ว 10 นาทีพอดีนะเจ้า แม่ต้อมจะก้อยๆ แง้ม ก้อยๆ เปิดนะเจ้า เพื่อบ่หื้ออุณหภูมิมันเปลี่ยนเร็วเกินไป เอาซาลาเปาออกมาวางพักไว้บนตะแกรงนะเจ้า เพื่อบ่หื้อก้นซาลาเปามันชื้น แล้วเฮาก็นึ่งซึ้งถัดไปได้เลยนะเจ้า แป้งซาลาเปาเนียนน่ากิ๋นขนาดเลยนะเจ้า ไส้ครีมคัสตาร์ดเนี่ยจะมีความนุ่ม หวานพอดี บ่หวานนัก แม่ต้อมลองคำนวณต้นทุนหื้อดูคร่าวๆ นะเจ้า ต้นทุนแป้งซาลาเปาตกลูกละ 1 บาท 13 สตางค์ ไส้ครีมลูกละ 3 บาท 89 สตางค์ ต้นทุนรวม 5 บาท 2 สตางค์ บวกค่าใช้จ่าย 25% แล้ว ตกลูกละ 6 บาท 28 สตางค์ ถ้าขายบวกกำไร 50% เฮาต้องขายอย่างต่ำลูกละ 10 บาทนะเจ้า ลองเอาไปทำกิ๋นทำขายกั๋นดูนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า